ปัญหาของคนไข้ที่มาปรึกษาหมอหลายเคสเลย ไปฉีดหน้ามา ฉีดด้วยซิลิโคนผ่านมา ยี่สิบ ปี ก็ยังไม่เรียบ ยังเป็นก้อนอยู่แล้วมันยิ่งดูแย่ลงเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวนี้เรามีมือถือเครื่องเดียว เราสามารถเช็คได้แล้วว่า Filler ที่ฉีดเนี่ยเป็น Filler แท้หรือเปล่านะอย่างหมอใช้เบราโทโรของสวิตเป็น Filler จากบริษัท Merz ใช่ไหมครับ เราสามารถเข้าเว็บ Merz Club Thailand แล้วพิมพ์ชื่อเลยนะครับ Doctor Inspire Love Indy หรือเราไปคลินิกไหนทั้งประเทศไทย ถ้า search ชื่อคลินิกเข้าไป Doctor Inspire Love Indy ต้องเจอ ถ้า search ไปแล้วไม่เจอต้องระวังนะครับ ระวังว่าเราจะเจอ Filler ปลอม เราจะแก้ปัญหาพวกนี้ยังไง แล้วจะลดความเสี่ยงยังไง ที่จะทำให้เราเนี่ยหน้าเด็กลง หมออยากให้ทุกคนนึกถึงผิวของเรา ตอนเราเป็นวัยรุ่น ตอนนั้นผิวชั้นบนของเราเด้งมากๆ ถูกไหมแล้วพอเราอายุ สามสิบห้า สี่สิบ เนี่ย เราก็จะไปสรรหาฉีดอัดหน้าเข้าไป Filler ซิลิโคน ไขมัน หรือบางคนไปผ่าเปลือกตา ผ่าดึงหน้า ต้นเหตุของปัญหาเนี่ย มันคือผิวชั้นบนของเราไม่แน่น แล้วเราทุกคนลองนึกภาพ ถ้าผิวชั้นบนของเราไม่แน่น แล้วเราเอาซิลิโคนใส่เข้าไปเราเอา Filler ใส่เข้าไปในผิวชั้นบนที่มันไม่แน่นเนี่ย มันก็จะเกิดความไม่เรียบ จะประหยัดการฉีด Filler ประหยัดการฉีด Botox ไม่ต้องเสี่ยงไปฉีดซิลิโคน ไม่ต้องเสี่ยงไปผ่าตัด เทคโนโลยีที่ดีที่สุดคือ Monopolar อาร์ เอฟ จะมี สอง ประเทศครับ ฝั่งอเมริกาคือ Thermage ฝั่งเกาหลีคือ ArBeaute Thermage เป็นเทคโนโลยีที่ดี แต่คนไข้หลายคนเคยยิง Thermage ก่อนจะมาเจอหมอ แล้วหลายคนพูดเหมือนกันครับ คือเจ็บมาก แล้ว cost มันสูง คนไข้หลายคนเปลี่ยนมายิง ArBeaute หัวยิงของเกาหลีเขากระจายพลังงานเป็น honeycomb pattern ครับ เป็นรังผึ้ง คนไข้หมอยิง ArBeaute จะไม่เจ็บ อย่างคนไข้ที่เป็นไปฉีดซิลิโคนแล้วหน้าไม่เรียบ ยี่สิบ ปีนะเขาก็จองโควต้า ArBeaute แล้วมายิงซ่อมอัดผิวชั้นบนให้แน่น ปรากฏว่าไอ้ก้อนที่มันไม่เรียบเนี่ยมันดูดีขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ การที่เราซ่อมผิวชั้นบนให้แน่นเนี่ยนะครับ จะลดความเสี่ยงที่ไปฉีด Filler แล้วเป็นก้อน หรือบางคนไปฉีดซิลิโคนแล้วไม่เรียบแล้วเป็นก้อน หลายเคสที่ไปฉีด Filler แล้วเป็นก้อน ไปฉีดซิลิโคนแล้วไม่เรียบ หลายเคสดีขึ้น ใครอยากดูรูป before after เป็นเคสคนไข้จริง ที่เป็นคนไข้ที่อนุญาต add ไลน์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอครับ เตือนกันนะ อย่าดูแต่โฆษณาครับ ขอให้เรากดติดตาม TikTok หมอกันครับ จะได้เข้าไปดูตัวอย่างว่าเคสที่ไปฉีด Filler มาแล้วเป็นก้อน เราต้องดูข้อเสียด้วย เราอย่าดูแต่ข้อดีในโฆษณาอย่างเดียว หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์กัน ใครแชร์ต่อให้เพื่อนๆก็ขอบคุณมากนะครับ